สวัสดีครับ พี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาสรุป เรื่องเกี่ยวกับไอเทม Possition Training หรือไอเทมที่เพิ่มตำแหน่งให้กับนักเตะนะครับ ก็เป็นไอเทมใหม่ที่เข้ามาใน patch นี้ ซึ่งผู้เล่นที่เคยเล่น PES เกมภาค PES นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด อาจจะ เคยรู้มาแล้วนะครับว่า เราสามารถเพิ่มตำแหน่ง ที่เป็น Possition Training ตรงนี้ได้นะครับ แต่ก่อนมันจะเป็น Possition Booster นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ตัวนี้คือเปลี่ยนชื่อเป็น Possition Training นะครับ เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการใช้นะครับ ไขข้อสงสัยว่าเราสามารถ ไปกดให้กับนักเตะ ไปเพิ่มนักเตะศูนย์ ศูนย์ จี พี แล้วก็มาโอนเวลได้ไหม อันนี้ ผมจะแนะนำจบในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ คลิปนี้ขอสัก สามร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับ โอเค ไปดูวิธีการใช้ก่อนครับ ถ้าอยากใช้ไอเทม Possition Training หรือไอเทมเพิ่มตำแหน่งให้กับนักเตะ ก็ให้กดไปที่นักเตะที่เราจะไปเพิ่มตำแหน่งให้กับนักเตะนะครับ กดเข้าไปสมมติว่าผมจะเพิ่มให้เทนครับ โอเค กดไปที่ตัวนักเตะแล้ว ก็ไปกดที่คำว่า Possition Training ครับ กดเข้าไป โอเคนะครับก็มาตรงนี้ครับ อันนี้ผมได้ไปเพิ่มให้กับเทนแล้วหนึ่งตำแหน่งก็คือจะได้ตำแหน่ง Center Back มาเห็นไหมครับ เอสมมติว่าเราอยากสุ่มใช่ไหมครับ เราก็กดคำว่า add ตรงนี้ อ่า แล้วก็ไปเพิ่มคูณหนึ่งตรงนี้นะครับ สมมติว่าเราอยากเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือไปกดที่ override ตรงนี้นะครับ เอตรงนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ก็คือ feel จะคล้ายๆเหมือนการสุ่ม skill ซึ่งก็จะมีโอกาสได้ตำแหน่งซ้ำก็ได้นะครับ โอเคครับ ไปดูนะครับว่าเทนสามารถเพิ่มตำแหน่งอะไรได้บ้างครับ ก็ไปกดที่คำว่า Acquirable Position ตรงนี้นะครับ ตามที่ผมกดให้ดูนะครับ กดเข้าไป เมื่อกดเข้ามาดูนะครับ เห็นไหมครับ ตำแหน่งของเทนที่สามารถที่จะเล่นได้ครับ ก็ จะมีอยู่แค่ สาม ตำแหน่งแค่นั้นนะครับ โอกาสที่จะได้ก็คือมีแค่ สาม ตำแหน่งแค่นี้นะครับ ก็คือ ปีกขวาต่ำแบ็คขวา แล้วก็ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับ โอเค ไปดูนักเตะคนอื่นบ้างครับ ว่าแต่ละตัวมันจะมีโอกาสได้ตำแหน่งอะไรบ้าง อย่างเช่นมาควินยอสเห็นไหมครับ ก็จะมีโอกาสที่จะได้ถึง ห้า ตำแหน่งด้วยกันนะครับ เห็นไหมครับ เอแต่ละตัวก็จะ เล่นได้แตกต่างกันออกไปนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูเทนต่อ โอเคนะครับ ถ้าสมมติว่าผมจะสุ่ม ให้เทนอีกเมื่อกี้ผมสุ่มได้ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กโอเคก็กดไปที่ override ครับถ้าเจอซ้ำก็คือซวยไปครับเนี่ยแบบนี้ ถ้าเจอแบบตำแหน่งซ้ำแบบนี้ก็คือเสียไอเทมไปแบบฟรีๆเลยนะครับ จากที่ ตำแหน่งที่ซ้ำเมื่อกี้ไม่สามารถ ไปเพิ่มเป็นให้มันเข้มได้นะครับอันนี้ผมทดสอบมาแล้วเนี่ยอย่างเช่นเทนรอบแรกผมได้ตำแหน่งเซนเตอร์รอบสองก็ได้เซนเตอร์อันนี้เป็นยังเป็นสีเขียวอ่อนอยู่นะครับ เพราะว่าก่อนที่ผมจะสุ่มไอเทม ให้กับเทนนะครับก่อนหน้านี้ก็คือตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจะเป็นสีดำสีดำก็จะเป็นตำแหน่งที่นักเตะไม่สามารถเล่นได้ซึ่งในเกมนี้นะครับ ตำแหน่งของนักเตะก็จะสามารถแบ่งได้ถึงสามระดับระดับแรกก็คือจะเป็นสีดำสีดำก็คือจะเป็นตำแหน่งที่นักเตะไม่สามารถเล่นได้เลย ส่วนสีเขียวอ่อนๆนะครับที่เป็นสีทึบแบบนี้จะเป็นตำแหน่งนักเตะสามารถเล่นได้แต่ไม่ถนัดแต่ถ้าเป็นสีเขียวแบบ สว่างนะครับก็คือตำแหน่งที่นักเตะสามารถเล่นได้และก็ถนัดครับส่วนในเรื่องของ บางคนถามว่าเราสามารถไปเพิ่มให้กับตัวไก่แล้วก็โอนเวลให้กับนักเตะได้ไหมอันนี้ผมไปทำในอีก ไอ ดี หนึ่งของผมแล้วนะครับยังไม่สามารถทำได้นะครับก็คือ บางคนบอกว่าไปสุ่มให้ตัวไก่สุ่มตำแหน่งให้ตัวไก่แต่ เอามาโอนได้ไหมอันนี้ยังไม่ได้นะครับผมสรุปให้เลยก็คือยังไม่ได้ณตอนนี้แต่อนาคตอาจจะทำได้นะครับเดี๋ยวรอพี่โคใจดีอัปเดตให้เรานะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับบางคนถามว่าไอเทมนี้ สามารถหาได้จากที่ไหนได้บ้างครับณปัจจุบันที่ผมอัดคลิปเวลานี้นะครับก็คือให้เราล็อกอินทุกวันอตอนนี้พี่โคแจกแค่เข้าล็อกอินพี่โคก็จะแจก Possition Training มาวันละหนึ่งใบนะครับณปัจจุบันยังไม่ได้เอาเข้าโหมดต่างๆให้เราเก็บนะครับเดี๋ยวรอพี่โคอัปเดตนิดนึงครับ patch นี้ บอกเลยว่าสนุกแน่นอนครับโอเคนะครับถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรนะครับหรืออยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิปให้แน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes Mobile ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไป ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ